ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง Oplot สำหรับช่อง YouTube Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วย ยินดีต้อนรับตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของกองทัพยุคใหม่ รถถังที่มีต้นกำเนิดจากประเทศยูเครน นั่นก็คือ Oplot หรือชื่อเต็มว่า บี เอ็ม Oplot ซึ่งเป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนามาจากพื้นฐานของรถถัง ที แปดสิบสี่ โดยมีการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นทางด้านอาวุธ การป้องกันและระบบควบคุม บี เอ็ม Oplot ถือเป็นรถถังที่มีรูปลักษณ์ดุดันและทรงพลัง มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนหลายชนิดรวมถึงกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีจากภายในลำกล้อง นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อเพิ่มความสามารถในการสู้รบกับเป้าหมายหลากหลายประเภท สิ่งที่โดดเด่นของ Oplot คือระบบป้องกันที่ครบครันทั้งเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิดเอราแบบโนสรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งช่วยลดความเสียหายจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ active เช่นระบบตรวจจับเลเซอร์เตือนภัยและระบบยิงควันพรางตัวอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของพลประจำรถในสนามรบที่เต็มไปด้วยอันตราย ภายในตัวรถถังสามารถบรรทุกลูกเรือได้สามนายได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิงโดยใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิงต่อเนื่องให้เร็วขึ้น ตัวรถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ Oplot ยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดแปด เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม หรือสามารถติดตั้งท่ออากาศสำหรับดำน้ำเพื่อข้ามแม่น้ำที่ลึกกว่าได้ เป็นรถถังที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือพื้นที่เมือง หลายประเทศให้ความสนใจใน Oplot โดยเฉพาะประเทศไทยที่ได้มีการจัดซื้อ Oplot ทีรุ่นที่ผลิตเพื่อส่งออกโดยเฉพาะ และมีการใช้งานในกองทัพบกไทยมาแล้วหลายปี ถึงแม้จะมีปัญหาด้านการส่งมอบในช่วงสงคราม แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยในการเสริมสร้างศักยภาพของรถถังหลักยุคใหม่ Oplot จึงไม่ใช่แค่เพียงรถถังธรรมดาแต่เป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่เน้นทั้งอำนาจการยิง การป้องกันและความคล่องตัวเพื่อให้เหมาะสมกับสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง